พี่ครับ อาร์มยืด 2 นิ้ว พี่ จะอยู่ประมาณ 10,030 บาทจานเป็นผมใช้เป็นของ SPN เพราะว่ามันสามารถสั่งสีได้เป็นของนุ้ย Racing นะผมเป็นมีเนียมโอ้ยงานอย่างสวยเลย รอไหมท่านผู้ชม
รอจานนะครับเปิด
ไอ้ อย่างเฟี้ยวโกคือ SPN เขาจะเน้นแบบสีสดนะครับผมแล้วก็สายเบรกผมก็จะเน้น ประหยัดประหยัดหน่อยนะครับผมไม่ต้องเอาแบบโอเวอร์อลังการมากมาย คราวหน้าเราใส่ไปแล้วใช่ไหมอันนี้เป็นตรงแกนสวิงอาร์ม อันนี้เพลาล้อหลัง กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กับเราอีกแล้วโคตรเอา Racing นะครับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงงบประมาณในการแต่งรถเพราะว่ามีน้องๆคอมเมนต์กันมาเยอะมากนะถือว่าเยอะจริงๆว่าพี่ครับงบ 3,000 บ้าง 5,000 บ้าง 10,000ก็มีโอเค วันนี้เราเอางบเท่าไหร่ดี จะ3จะ5หรือจะหมื่นดีผมว่า10,000ดีไหมมันค่อยแบบดูแบบเยอะๆล้นๆท่วมๆนะครับผมแต่เราจะเน้นแบบว่า ระบบสายคีนเหมือนเดิมนะผมก็คือสะอาดตาเหมือนแต่งไม่เยอะแต่ว่าอะไรเพียบนะครับโอเคเดี๋ยววันนี้เราไปเลือกอะไรกันเลยดีกว่าปะวันนี้จะเร็วๆหน่อยนะเรามาถึงหน้าตู้เลย หน้าตู้มันจะมี พวกปั๊มบนปั๊มล่างนะครับผมเยอะจริงๆใส่ 110ใส่110ใส่110ลืมบอกคลิปนี้คือใส่110นะงบ10,000ดีกว่าจะได้ดูแบบเยอะๆหน่อยโอเคส่วนมากเขาใส่ปั๊มเบรกอะไรกัน
ใส่รถอะไรเนี่ยใส่รถอะไร
ปั๊มเดิมไหมส่วนมากใส่ปั๊มเดิมนะ บางคนก็ใส่ปั๊มแต่งก็มี มาดูหน้าตู้หน่อยไหมปอ พาเดินดูเลยดีกว่า ที่ผมชอบนะผมชอบปั๊มตัวเนี้ย เนี่ยไอ้นิชินอันนี้เป็นปั๊มเดิมผมไม่แน่ใจว่าของรุ่นอะไรนะครับผม มีปั๊มล่างนิชินตัวเดิมแล้วก็เปลี่ยนขาเนี่ย อันเนี้ยด้านล่างนี่คือสวยเลยโอเค อะไรดีพวกเพลาล้ออย่างเงี้ยเก็บเล็กเก็บน้อยนะครับผม เดี๋ยวเราจะหยิบให้ดูทีหลังนะไปเดี๋ยวไปดูนอกตู้กันก่อน อันนี้คือคร่าวๆก่อนนะคร่าวๆก่อน ไปดูพวก เด่นๆดีกว่า เด่นๆจะเป็น โอ้โหนี่มัน กูอะไรแต่งชัดๆอ่ะ ยังเยอะเสียงธรรมดาดีกว่า ส่วนมากนะผมเห็นคอมเมนต์เยอะมากเลย พี่ครับอาร์มยืด2นิ้วพี่ เดี๋ยวรอฟี่มาหยิบให้ดูนะก่อนเดินรอฟี่เรามาหยิบโช้คกันก่อนโช้คตั้งแต่ราคาถูกก็จะเป็น SPN ไหม ตัวนี้1,250 ด้านนี้จะมีกระบอกตัวนี้ด้วย นี่ แล้วก็จะมีชัยโย ชัยโยชัยโยฮิว ชัยโยนี่จะมี2เขาเรียกอะไรนะความยาวอ่ะ2ระดับ จะมี265กับ295เดี๋ยวเรา ถือไว้ก่อนค่อยหยิบไปวางทีเดียว เราจะหยิบไปทีละข้างเนาะ ว้าว หรือว่าจะเอาเป็นคู่เลย
ข้าง
เอาไปข้างดีกว่าเราจะเอาไปเทียบกัน มาพี่ เลือกให้หน่อยอันไหนคือ arm ยืดของเวฟ110อ๋อมันเป็น arm ทรงไข่ใช่ไหมเขาเรียก วันนี้เรายกตัวอย่าง
เป็นอาร์มกล่องคานเล็ก
คานเล็กเขาเรียกคานเล็ก ตัวนี้เป็นยืด2นิ้ว อันไหนตัวไหนไม่ยืดทีนี้ ไม่ยืดมีกี่แบบ
เนี่ยก็มีเนี่ยสีธรรมดาสีดิบ
หยิบมาให้หน่อยครับ2อัน เอาที่แบบต่างกัน
เนี่ยไม่เยอะ
นี่แหละ
ใส่บางโซ่เดิมได้
ใส่บางโซ่เดิมได้ด้วย ข้อดีของมันเอาไปวางข้างนอกก่อนไหม ไป เดี๋ยวเราค่อยมาสรุปราคากันทีหลังดีกว่าเนาะ เรามาหยิบวางก่อนว่า step การแต่งรถเนี่ยเราจะหยิบซื้ออะไรก่อนดีเดี๋ยวเราค่อยมาเรียงกันทีหลังนะครับผมตอนนี้ผมขอ
ชกตัวนั้นดีกว่า
หยิบมาเรียงไว้ก่อน
ชกตัวนั้นเทพกว่า
ตัวไหนพี่เอ้
ยังไง
ย นี่ผมบอกเลยทีเด็ดนะ เฮ้ย ขายของหน่อยได้ไหม ผมมีโช้คตัวหนึ่งมาขายนะผม ขายของก่อนขายของก่อนชัยโยชัยโย อันนี้ของใหม่ 1,800ผมจะเปลี่ยนใหม่ ผมขายอันนี้ต่อ 1,500น้องว่าไงสนใจเปล่าคอมเมนต์นะทักแชทมาหาเลยชายวิวถือกล้องอันนี้ขายจริงอันนี้ขายจริงไม่ได้พูดเล่นอันนี้ขายจริง 1,500นะ 1,500
ส่งก็ได้
1,500รวมส่งด้วยเอา ถ้าอยู่ขอนแก่นก็ทักแชทมาเลยโอเคขายจริงขายจริงมาแล้วพี่ขายแล้วพี่จะซื้อตัวไหน ผมบอกเลย ไปชมกันเลย นี่ ผมบอกเลย พรีเมียม เฉียบ ตัวนี้ราคาเท่าไหร่พี่
2,500ครับ
เฮ้ย อยู่ว่า
มีรับประกันปรับ rebound ปรับหนืดปรับนุ่มปรับแข็ง
ปรับได้ด้วย
ครับ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเห็นไหม
อะไรเยอะแยะเนี่ย
มีรับประกันด้วย
ครับ
รับประกันนานไหม
ก็6 เดือนครับ
เชด เฮ้ย ข้อดีของมันนะผมตัวนี้ปรับได้ ด้านล่างนี่ก็ปรับได้ แล้วก็อีกนึงก็คือปรับตัวนี้ด้วยความแข็งของสปริงใช่ไหม
ใช่ครับ
มันมีอีกสีหนึ่งเดี๋ยวเราจะเอาสีนี้ อันนี้เราเทียบกัน2สีเนาะพี่ถือไว้ เราเอาสีดำมาเป็นตัวอย่างดีกว่า นี่ไอ้เหี้ยโคตร dark
เชี่ยไปเทียบไปเทียบไปเทียบ
เฮ้ยไป เดี๋ยวพาเทียบเลย
นี่ไงรู้
เชโต
เดี๋ยว
motherfuck
เอามือด้านขวาออก
รอไหมท่านผู้ชม
หล่อจัดนะครับเปิด
ไอ้อย่างเฟี้ยวโก โอเค อันนี้ผมจัดเนี่ยแต่ไม่รู้ตอนไหน <laughs> ขายโชคหลังอันเดิมก่อนโอเค เรายังไม่ เรียงเราหยิบมาก่อนมาพี่มา
เยอะแท้วะ
ไล่ เอาไล่เนี่ยเอาเลยมือนี้เอา มันก็จะมีหลายยี่ห้อนะแต่ว่าเราเอาแค่2อันก็พอชัยโยกับSPN ก็พอมันจะมีทั้งYSS ก็มี เออร์ลินงานเทียบก็มีนะครับผมแต่ว่าบางคนก็ใส่เออร์ลินนะจริงๆเพราะว่ามันเหลืองอลามดีอ่ะสวยดี
เรามาดูชิ้นต่อไปดีกว่า
ชิ้นต่อไปจานเบรกนี่ผมจะแนะนำของ SPN ดีกว่า เพราะว่ามันของแท้งานแท้ด้วย อันนี้มันของเวฟไหมพี่
ใช่ครับ
อันนี้เป็นของเวฟ ถ้ารถพี่สีดำพี่จะเอาอันไหนดี พี่ว่าไง
สีดำครับ
ครับสีดำ สีดำก็ต้องเอาสีดำเหรอ
ไม่
อ๋อนี่มันมีแบบเป็นอันนี้มาให้เลยแล้วมันมีหลายสีด้วยไง คือ SPN เขาจะเน้นแบบสีสดนะครับผมแล้วก็มีให้เลือกหลายสีทั้งเขาเรียกอะไรนะเนี่ยสีทองเนี่ยเขาเรียกดุมเหรอหรืออะไร
หมุดครับ
อ๋อหมดขอโทษ
หมุดจาน
ไอ้สีหมดก็จะมีหลายสี สีตรงข้างในเนี่ยก็จะมีหลายสีSPN ก็จะมี เขาเรียกอะไรอ่ะหลายโทน เราเอาสีดำ
นี่ของพี่เอาสีนี้ มันจะออกเป็นน้ำตาลไหมแล้วหมุดมันเป็นสีเหลืองมันจะเข้ากับรถ
อ๋ออันเดียวกันไหมอันเดียวกันไหม
ใช่ครับ
เราหยิบอันนี้มาก่อน
ตัวนี้สามารถสั่งสีได้นะ
เอ้า
อะไรยังไง
เฮ้ย
สั่งได้
SPN ครับผมมีลูกพี่เล่นครับผม ตัวเนี้ยสามารถสั่งสีได้ เชดอวยหน่อยอวยหน่อยเข้ามาเหอะครับพี่ SPN นะครับผมถ้าผู้ใหญ่ดูอยู่นะครับผมสปอนเซอร์ ผมรออยู่นะครับผมหิวข้าวมากเลยอะ นะฮะมาเหอะ ไปเราหยิบเราได้จานแล้ว โอเค จะบอกว่าอะไรที่เราหยิบมาเนี่ย เราอาจจะเติมเข้า110ของเรานะครับผม อันไหนที่เรายังไม่ได้หยิบจัดโลเนี่ย ของโยโกนะผมที่ผมเปลี่ยน 1,000รวมยางนอกยางในรวมติดตั้งเสร็จสับเนี่ยก็ ไม่น่าจะเกิน 2,000 ไม่น่าจะเกิน 2,000 ประมาณนี้ ส่วนโชคที่เราใส่อยู่จะเป็น ชัยโย ตัว 295 มิลนะครับผมถ้า 265 มันจะต่ำเกินไป ต่อมา ชุดสีนี่เราก็เปลี่ยนตอนแรกมันเป็นขาวดำเห็นไหม แล้วก็มันมีรอยถลอกเยอะผมก็เลยเปลี่ยนเป็นสีดำตัดบอลเข้มๆหล่อๆดูๆเถื่อนๆโอเคน็อตเลด ตัวแบบถือว่าเป็นตัวเด่นเลยเป็นจุดเล็กๆแต่ว่าเด่นมากนะโอเคผมซื้อไว้ละ นี่ คราวหน้าเราใส่ไปแล้วใช่ไหมอันนี้เป็นตรงแกนสวิงอาร์ม อันนี้เพลาล้อหลัง อันนี้ตรงยึดท่อ
เอามาให้ดูใกล้ๆหน่อย
เห็นไหม แกะออกเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรดูกัน
ไม่เป็นไรกูซื้อแล้วไง <laughs> นี่อันนี้เป็นของนาคมใช่ไหมพี่ เอาเราไม่ใช่
SC สยาม
ของอะไรนะพี่
SC เนี่ย
SC สยามSC สยามนะครับผมถ้าเกิดดูอยู่นะครับผม สามารถสนับสนุนเราได้นะ <laughs> มา SC สยามใช่ย่อยอะครับผม อุ้ยงานหนึ่งนะเฮ้ยเดี๋ยวกูเอาไว้ใส่เฮ้ยไอ้นี่มึง ยัดลงถุงยังกับยัดอันนั้นเลย เฮ้ยดูดิดูงานดิ โปรโมทให้พี่เขาหน่อยนะผมเผื่อพี่เขาจะใจดีส่งน็อตเลดมาให้เราทั้งคันอะไรประมาณนี้ครับผม เราแกะเลยเดี๋ยวค่อยแกะดีกว่าเดี๋ยวค่อยแกะ ว่าเดี๋ยวเราจะใส่อยู่หางปลาก็มีนะเป็นแบบสแตนเลสไม่มีขึ้นสนิมอันนี้ก็ของ SC สยามเข้ามาเถอะครับเข้ามาเป็นสปอนเซอร์ของเรา เอาเฮ้ยหล่นไป เฮ้ยมันเงานะดูดิ ต่อ เป็น มือลิงขาตรงนี่อันนี้ก็จะเป็นชุดนะครับผมตัวนี้380 บาทโอเคครับตอนนี้เราก็รวมราคา ประมาณดีกว่าประมาณเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมมันก็จะได้อยู่ประมาณ 10,000 กับอีก30 บาท อ่ะเราจะไล่แบบสั้นๆเร็วๆไวๆเลยนะผมว่ามีอะไรบ้างหนึ่งเลยคือโล ต่อมาโช้ค เสร็จเบาะเสร็จสวิงอาร์มเราใช้สวิงอาร์มเดิม ไอ้เหี้ยเริ่มรวนละ สวิงอาร์มเดิมโช้คชัยโยนะโอเค ชุดสี ผมว่าหลายคนต้องเปลี่ยนแน่นอนชุดสีต้องมาโอเค แล้วก็จานเป็นผมใช้เป็นของ SPN เพราะว่ามันสามารถสั่งสีได้โอเคจานเบรกมาโอเค ส่วน สวิงอาร์มเรายังไม่เอานะ แล้วก็จะเป็นชุดน็อตเลด มาเป็นชุดน็อตเลด อันนี้คือบอกไว้อีกทีนึงย้ำอีกทีนึงว่า เป็นสวิงอาร์มเดิมยังไม่เปลี่ยนสวิงอาร์มแต่งนะครับผมจะอยู่ประมาณ10,030 บาทสมมุติว่าพี่ครับ ถ้าเกิดเปลี่ยนอาร์มแล้วก็เปลี่ยนโช้ค SPN ล่ะครับพี่ผมบวกให้ดู สมมุติว่าเราเปลี่ยนสวิงอาร์มหน่อย เป็นตัวไม่ยืดนะ เป็นอาร์มเดิมใส่บางโซ่ได้ แล้วก็โช้คเป็นโช้ค SPN ตัวปรับได้ เหมือนตัวท็อปราคาประหยัด ดีมากเลยรวมแล้วประมาณ 10,400 มีทอนประมาณนี้นะครับผมหมื่นกลางๆโอเค อ่ะเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้ว ต่อไป ใครอยากให้แต่งอยากให้ใส่พวกนี้นะครับผมสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับผมจะอ่านคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์เลยเพราะว่าคลิปเก่าผมอ่าน คอมเมนต์ทุกอันอ่ะ แล้ว อย่างว่าแหละ อาร์มยืด2 นิ้วเยอะมากแต่ว่า รอชมคลิปหน้ารอชมคลิปหน้าดีกว่านะครับผมโอเคฝากไว้ด้วยนะผมกับ เวฟ110งบ 10,000 ถึง 15,000 บาทนะครับผมก็จะได้ประมาณนี้ ประมาณนี้ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องโคตรเอา Racing ด้วยนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับผม ฝากกดติดตาม TikTok ด้วยนะ เรามี TikTok ด้วยนะ แล้วก็มีเพจโคตรเอา Racing นะผมฝากกดไลค์ด้วย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว รอชมคลิปหน้าว่าเราจะแต่งอะไรต่อสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้แหละ สวัสดีครับ